สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook นะครับของร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับวันนี้ร้านเติร์กเรา ยินดีต้อนรับลูกค้านะครับโซนกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งนำรถคู่ใจเป็น Toyota Vios นะครับมาใช้บริการที่ร้านเติร์กแม็กซิ่งของเรา นะครับด้วยล้อมือสองนะครับเป็นล้อ S1 3P นะครับมีหมุด สีบรอนซ์เงินนะครับ หมุดทอง นะครับตัวนี้เป็นล้อมือสองขอบ 17 นะครับ กว้าง 8.5 ออฟ 15 ลึกๆ สวยๆ เลยนะครับ ลูกค้าประกบกับยางใหม่นะครับ เป็นยางเดตันนะครับ DT 30 สเปคยางเป็น 205 45 R17 นะครับ ยางปี 2021 ก็เป็นยางผลิตโดยบริษัทบิโตนนะครับ ใช้แบรนด์เดตัน DT 30นะครับ ใส่กับล้อ S1 3P นะครับ สีบรอนซ์ เงินนะครับ หมุดทองนะครับ ซึ่งพอประกอบกับรถ Toyota Vios สีดำแล้วนะครับ สีค่อนข้างขึ้นมากตัดมากนะครับ สวยงามมากเลยครับตัวนี้ล้ออาจจะ ล้นๆออกมาสักนิดนึงนะครับ ด้วยตัวนี้นะครับ แต่ว่า คุณลูกค้าเข้าใจนะครับ แล้วก็ ยินดีที่จะใช้บริการนะครับ สวยๆเลยสำหรับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ข้างหลังก็จะพอดีนิดนึงนะฮะ ข้างหน้าออกจะล้นนิดๆนะครับ อย่างไรขอบคุณลูกค้านะครับ ที่มาจากโซนกรุงเทพมหานคร นะครับ ที่เลือกใช้บริการของร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินเรา เดี๋ยว จัดภาพนิ่งให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากแฟนเพจ Facebook นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพจของร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ